โหยทุกคนดูคลิปนี้เครื่องนี้สามารถหาสมบัติได้
ต้องลองแล้วแม่
ไปกัน นี่ไงเครื่องหาสมบัติของเรา
เดี๋ยวเราไปหากันเลย
นัททิวก็ไม่รอช้าจ้า ตื่นเต้นมากๆ นางรีบไปหาเลย
ไม่มี
หาแถวต้นไม้มันจะเจอไหมเนี่ยนัททิว
เจอแล้วครับแม่
เจอแล้วก็ไปจัดการขุดเลยนัททิว โอ้โห นี่สมบัติมาจากไหนเนี่ยเยอะมาก ว้าว เราเจอสร้อย นี่มันสร้อยล้านปีหรือเปล่าเนี่ยทุกคน
งั้นเราจะเอาสร้อยล้านปีไปทำอะไรดีแม่
ง่ายๆเลยนัททิว เพียงแค่เราทักหาอลิสา แล้วพิมพ์สิ่งที่เราอยากรู้ลงไป อลิสาก็จะตอบทันที และอย่างตอนนี้แม่ขายของอยู่ แม่ก็อยากจะรู้ว่าจะทำยังไงให้ขายได้เดือนละแสน แม่ก็พิมพ์ไปในนี้เลย พิมพ์ทับ GOAL จากนั้นก็พิมพ์ต่อด้วยอยากขายของชำได้เดือนละแสนต่อเดือน เนี่ยทุกคน แล้วอลิสาเขาก็จะตอบกลับมาทันที โอ้โห เขาสร้างเป้าหมายเป็นผู้ช่วยในการจัดการได้อย่างดีเลย อลิสาเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เป็น AI เสมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเลย นอกจากนั้นยังสร้างรูปได้สวยๆ เพียงแค่พิมพ์ IMG แล้วตามด้วยรูปที่เราอยากได้ เขาก็จะขึ้นรูปปราสาทแบบนี้มาให้เราเลยสวยมาก
Wow.
โหดีอะแม่ อย่างนี้ก็ต้องช่วยในการเรียนหนูได้ด้วย
ใช่เลยนัททิว
เจ๋งสุด
ว่าแต่คลิปหน้าจะให้ไปขุดหาสมบัติที่ไหนคอมเมนต์มาเลย
เออ จะไปขุดหากัน